พระคุณเจ้าที่เคารพ พระท่านท่านผู้มีเกียรติทุกท่านครับ เราคงจะจำกันได้นะครับว่าเมื่อปีที่แล้ว ตอนที่จัดงาน ฉลองการครองสิริราชสมบัติ ครบหกสิบปีนั้น ได้ทูลเชิญสมเด็จพระราชาธิบดีจากต่างประเทศ ทุกประเทศทั่วโลกที่มีพระมหากษัตริย์ ให้เสด็จมาส่งร่วมงาน ซึ่งก็ปรากฏว่าได้เสด็จมาทั้งสิ้น ยี่สิบห้า ประเทศ ในจำนวนนั้นมีทั้งที่เป็นพระมหากษัตริย์เองเช่นญี่ปุ่น มีกรณีที่เสด็จมาไม่ได้ จึงโปรดให้ ผู้แทนพระองค์เช่นพระราชสวามีเสด็จมาแทน เช่นเดนมาร์ก หรือโปรดให้สมเด็จพระบรมราชินีเสด็จมาแทน เช่นสเปน หรือโปรดให้องค์มกุฎราชกุมารรัชทายาทเสด็จมาแทน เช่นกรณีของภูฏาน รวมทั้งโปรดให้พระราชวงศ์ชั้นผู้ใหญ่เสด็จมาแทน เช่นอังกฤษ ก็เบ็ดเสร็จทั้งหมดสิริรวม ยี่สิบห้า ประเทศ เมื่อนับประเทศไทยเข้าไปอีกหนึ่งประเทศ เพราะว่าเราเป็นเจ้าภาพ ก็มี ยี่สิบหก ประเทศ มีอีกสามประเทศที่มีพระมหากษัตริย์เป็นประมุขแต่ไม่ได้เสด็จมาด้วยเหตุข้อขัดข้องต่างๆกัน ได้แก่ซามัว ซึ่งสมเด็จพระราชาธิบดีประชวรหนักพระชนมายุเก้าสิบเศษ แล้วก็เพิ่งจะสวรรคตเมื่อไม่กี่วันนี้เอง มีประเทศเนปาลซึ่งเสด็จมาไม่ได้เพราะเกิดเหตุวิกฤตขึ้นในประเทศ และมีประเทศซาอุดีอาระเบียซึ่งไม่ได้เสด็จเพราะเหตุว่า มีการหมางเมินทางสัมพันธไมตรีกับประเทศไทย บัดนั้นเราก็ได้ทราบว่าทั้งโลกนี้ประเทศที่มีพระมหากษัตริย์เป็นประมุข มี ยี่สิบห้า ที่มาบวกไทยเป็นหนึ่งและไม่ได้มาอีกสาม เป็น ยี่สิบเก้า ประเทศ นี่คือตัวเลขที่ต้องจำไว้